ภายใต้นโยบายของรัฐบาลและกรมที่ดิน โดยยึดประชาชนเป็นศูนย์กลาง เพื่อยกระดับการบริการประชาชน สำนักงานที่ดินจังหวัดชัยภูมิ ได้จัดทำแผนปฏิบัติการ การพัฒนาคุณภาพของการปฏิบัติงานและการให้บริการ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อใช้เป็นเครื่องมือในการบริหารงานและนำไปสู่การพัฒนาแก้ไขปัญหาการให้บริการประชาชน โดยกำหนดกิจกรรมโครงการ ด้านงานบริการ ด้านบุคลากร ด้านอาคารสถานที่และสิ่งอำนวยความสะดวก มีการนำแผนไปถ่ายทอดให้เจ้าหน้าที่ เพื่อนำไปปฏิบัติและประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนทราบ มีการติดตามและรายงานผลการดำเนินการเป็นรายเดือน มีกิจกรรมการประชุมอบรมเพื่อส่งเสริมการป้องกันการทุจริตและประพฤติมิชอบ มีการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารของหน่วยงานในเรื่องต่างๆ ต่อสาธารณชน ผ่านช่องทางต่างๆ ที่สามารถเข้าถึงได้ง่าย ไม่ซับซ้อน มีช่องทางให้ผู้รับบริการสามารถร้องเรียนหรือแสดงความคิดเห็น เกี่ยวกับการให้บริการผ่านทาง คิว อาร์ Code และการทอดแบบสอบถาม โดยการนำข้อคิดเห็นข้อเสนอแนะของประชาชน นำมาปรับปรุงพัฒนาเป็นประจำทุกเดือน มีการบริหารจัดการด้านข้อมูลทะเบียนที่ดิน เพื่อสนับสนุนโครงการพัฒนาระบบสารสนเทศ มีการตรวจสอบและปรับปรุงข้อมูลที่ดินให้มีความถูกต้องครบถ้วนสมบูรณ์และเป็นปัจจุบันมีคำสั่งแต่งตั้งเจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบ มีการส่งตรวจข้อมูลตามระเบียบกฎหมายเป็นประจำ โดยมีการปรับปรุงฐานข้อมูลทะเบียนที่ดินได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนข้อมูลทะเบียนที่ดิน และมีผลการเชื่อมโยงฐานข้อมูลครบสามส่วน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้การบริการประชาชนตามระเบียบกฎหมาย และมีระบบการควบคุมภายในที่ดี และกำหนดแนวทางวิธีการตรวจสอบความถูกต้องของการปฏิบัติงานทั้งในด้านทะเบียน รังวัด อำนวยการ และรายงานผลการดำเนินการให้ผู้บังคับบัญชาทราบ อย่างถูกต้องและรวดเร็ว ตามสายงานการบังคับบัญชา เจ้าหน้าที่มีการให้บริการที่สะดวกรวดเร็วเข้าถึงง่าย มีการจัดทำบัญชีข้อมูลงานค้าง พร้อมระบุรายละเอียดสาเหตุของงานค้างทุกประเภท เพื่อเป็นข้อมูลในการจัดการงานค้างได้อย่างถูกต้องและรวดเร็วมีการจัดทำแผนการปฏิบัติงานและแต่งตั้งผู้รับผิดชอบ พร้อมทั้งสรุปและรายงานผลการดำเนินงานให้เจ้าพนักงานที่ดินจังหวัดทราบ เพื่อพิจารณาสั่งการเป็นประจำทุกเดือน ยกระดับการให้บริการตามแนวทางของศูนย์ราชการสะดวก ซึ่งในปีพุทธศักราช สองพันห้า ร้อยหกสิบห้า คณะกรรมการอำนวยการศูนย์ราชการสะดวก ได้รับรองมาตรฐานการให้บริการของสำนักงานที่ดินจังหวัดชัยภูมิ รางวัลสีฟ้าระดับพื้นฐาน และได้รับการตรวจประเมินการรักษามาตรฐาน โดยคณะอนุกรรมการเป็นประจำทุกปี สำนักงานที่ดินจังหวัดชัยภูมิ ได้เผยแพร่ประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนเข้าถึงแอปพลิเคชัน Smart Land ซึ่งรวบรวมการให้บริการต่างๆ ของกรมที่ดิน แอปพลิเคชันนัดจองคิวจดทะเบียนล่วงหน้า อี คิว Land ที่มียอดจองคิวกว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อย ราย ตลอดปีงบประมาณ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และมีช่องทางประชาสัมพันธ์ อาทิ Facebook Fanpage สำนักงานที่ดินจังหวัดชัยภูมิ ที่มีผู้ติดตามมากกว่า สองพันสามร้อย คน และ ไลน์ Official Account ที่ดินชัยภูมิที่มีผู้ติดต่อกว่า หนึ่งพัน ราย ได้เพิ่มช่องทางการชำระค่าธรรมเนียมด้วยบัตรเครดิต บัตรเดบิต และการสแกน คิว อาร์ Code โดยในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มียอดการรับชำระเงินจำนวนกว่า แปดสิบ ล้านบาท จากยอดจัดเก็บทั้งหมดประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบหก ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ ห้าสิบเอ็ด ของยอดจัดเก็บทั้งหมด ได้มีการจัดทำโครงการกิจกรรมต่างๆ เพื่อยกระดับการพัฒนางานบริการที่มุ่งเน้นการอำนวยความสะดวก โปร่งใส รวดเร็ว โดยยึดประชาชนเป็นศูนย์กลาง เพื่อนำไปสู่การสร้างความพึงพอใจให้แก่ประชาชน ตามนโยบายกรมที่ดินยุคใหม่ ยิ้มแย้มแจ่มใส ใส่ใจบริการ